ครับไปกันที่สาธารณสุขนะครับของอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับมีการปฏิบัติมาตรการเชิงรุกนะครับมีการนำชุดตรวจ ATK ครับลุยตรวจตามชุมชนตาลักหาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ชุมชนท่าตาลักนะครับตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอศรีราชาครับพร้อมด้วยนายเอกรักษ์เกตวัฒถากำนันตำบลบางพระและผู้ใหญ่บ้านลงพื้นที่นำชุดตรวจ ATK นะครับตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับคนในชุมชนเพื่อเป็นการทำงานเชิงรุกโดยทางสาธารณสุขของอำเภอครับได้นำชุดตรวจ ATK เข้ามาตรวจให้คนในชุมชนเพื่อเป็นการเฝ้าระวังการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า พร้อมทั้งมีการให้ความรู้ในการป้องกันตนเองสิ่งที่ต้องปฏิบัติเมื่ออยู่ใกล้ชิดคนอื่นนะครับและเมื่อรู้ว่าตัวเองติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อไม่ให้เชื้อกระจายไปนะครับและขั้นตอนการรักษาในสถานพยาบาลหรือว่าการกักตัวซึ่งหากทุกคนมีความเข้าใจในการปฏิบัติตัวตามมาตรการสาธารณสุขก็ถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากก็จะทำให้ทุกคนห่างไกลจากการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า